สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีพี่ FC ท่านหนึ่งส่งคลิปวิดีโอให้ผมดูทาง ไลน์นะครับ ก็คือ จากพี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันย้ำอยู่กับที่ แบบนี้นะครับ เย็บไม่ไปย้ำอยู่กับที่แบบนี้นะครับ ซึ่งเคสนี้ผมก็ อธิบายว่าทำไมมันย้ำมันต้องย้ำแบบไหนวิธีแก้ไขผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือพี่เขาก็ตั้งได้สำเร็จแล้ว ทีนี้ผมจะมาทำคลิป เนี่ยจากพี่เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะเย็บไม่ไป แบบนี้ นี้ก็เสียหายหนักเลยนะแบบนี้ ก็คือหนึ่งเลยฟันสูง ฟันสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟันลง ถ้าฟันสูงจะเป็นแบบนี้ครับ จะย้ำแบบนี้ ก่อนอื่นให้สังเกตตัวนี้ก่อนวิธีตั้งฟัน นี่นะครับ เอาตะขอตัวนี้ลงมา นี่ก่อนที่ตะขอตัวนี้จะขึ้นเห็นไหมครับขยับ แล้วนะครับ ก็คือให้มาดูฟันตัวนี้ ให้ดูฟันว่ามันสูงเนี่ยตัวนี้ ถ้ามันสูงเนี่ยเห็นไหมสูง สูงเลยแบบนี้ถ้ามันสูงแล้วก็มาปลด เอาฟันลงตรงนี้นะครับ นี่ น็อตตัวนี้ก็คือเอาฟันลง ปรับฟันสูงต่ำสูงก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ ต่ำสูงแล้วก็ ขยับซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ นี้ขยับซ้ายขวา แบบนี้ได้ขยับซ้ายขวาได้ขึ้นลงได้นะครับ นี้ผมจะเอาฟันลงก่อนนะครับ ฟันลงให้มันเท่ากับแป้น
หมุนออกแล้วก็กดลงเหรอจ๊ะ
หมุนออกหมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วก็กดลงถ้าจะเอาขึ้นก็ใช้หัวแม่มือดันขึ้นเอาลงก็
ดันขึ้น
ใช้นี่ดันลงมา แบบนี้นะครับ
ดันให้มันเท่ากับแป้นเนาะ
ให้มันพ้นจากแป้นขึ้นมานิดนึงก็ได้ครับ ไม่ต้องเท่ากับแป้นเกินไป ใช้มือนี้ดันไว้ข้างบนเนี่ย มือดันไว้แล้วก็ผลักตัวนี้ขึ้นไป กดขึ้นไปก็ได้ ถ้ามันสูงแล้วก็เอาลงอีก ล็อกไว้ก่อนลองดูก่อน แล้วก็สังเกตด้วยว่าตัวนี้ เห็นไหมครับ ฟันจะขยับมาชนกับแป้นด้านนี้มากเกินไป ซูมเข้าไป นะเดี๋ยวผมหมุนฟันมา เนี่ยฟันจะมาชนกับ ตัวนี้เห็นไหมเปิดแสงไหม นี่นะเห็นมันชนฝั่งนี้เกินไปเห็นไหมครับ ถ้าชนฝั่งนี้เกินไปก็
มองไม่เห็นต้องเปิดแฟลช
นะครับเนี่ยเห็นไหมซูมเข้าไปหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหมมันชนฝั่งนี้เกินไป เราต้อง ปรับตัวนี้ครับ เอาขึ้นอีกนิดนึง ตรงนี้เลยครับน็อตตัวนี้เลย พอปลดล็อกตัวนี้แล้วน็อตตัวนี้ขันออกครับแล้วก็มาดูข้างบน เห็นไหม แล้วก็ดันไปข้างหน้า ใช้มือกดข้างล่างนะตัวนี้ กดขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ฟันก็จะออก เนี่ย ซูมเข้าไปหน่อยตากล้องซูมเห็นฟัน นี่นะครับพอปลดล็อกตัวนั้นแล้วเนี่ยสามารถโยกซ้ายขวาได้ไปหน้าไปหลังได้
ยกให้ดูก่อน
โยกแบบนี้ เห็นไหมฟันก็จะขยับได้ข้างบน แล้วก็ออกห่างจากแป้นแล้วก็ล็อกไว้ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนดู หมุนหัวจักรดูนะครับว่ามันซนอีกหรือเปล่าถ้ายังไม่ซนเราก็ลองเย็บได้ ถ้ามันซนแล้วก็ปรับให้มันห่างออกอีก แบบนี้ไม่ซนนะครับ ลองดูครับเดี๋ยวลองเย็บดูก่อน ทุกอย่างต้องล็อกให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลวมมันหลุดออกอีก มันคลายออกน็อตคลายแล้วมันจะเคลื่อน ถ้าเราทำตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วต้องล็อกให้มันแน่นๆ
ย้ำตรงนี้ให้ดู ห่างประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้
หมุนมาปุ๊บนี่ไหมห่างขนาดนี้ประมาณนี้ ลองเย็บดูทีนี้ ตีนผีลง นี่ ไปแล้ว ไม่ย้ำ ไม่ย้ำอยู่กับที่แล้วนะครับ แต่ถ้าฟันต่ำก็ย้ำอีกนะครับ ถ้าฟันต่ำก็ย้ำอีกหรือว่าเอาลงไหม มาอธิบายให้ถึงเนาะ ไว้ดูคลิปหน้าถ้าฟันมันต่ำ ต่ำจากแป้นมันก็ย้ำเหมือนกันครับเย็บไม่ไป สำหรับคลิปนี้ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ